วันนี้เข้าหมายแบบหล่อๆกับไนโต Z9 นะฮะแบดตัวท็อปเลยมีรถลากด้วยไหมเทเลอร์มีรถลากแล้วอันนี้เทเลอร์นี่เทเลอร์นั่งทับอยู่ นี่คิดถูกไหมได้เข้ามาเนี่ย
ขอให้คิดถูกไหมพี่
เอ้ยต้องหลอกไอ้บีมาพายวะ
อะไรนะ
หลอกไอ้บีมาพาย
พี่
บี
ด่าตายแน่
หมายโคตรเด็ดเลยเยื่อกัดดีมากแต่ว่ามันต้องพายเรือไปหน่อยนะ นิดเดียวเอง
พายเรือหน่อยเดียว
ก็หน่อยเดียวจริง500 เมตรเหมือนเดินไปหน้าปากซอยเอง โอ้ยในที่สุดนะครับเราก็ ฝ่าฟันนะครับจะมาถึงตรงนี้ได้เลยนะครับโอ้บอกเลยเป็นระยะทางที่แบบว่า อยากจะร้องไอสัตว์หมา คราวหลังอย่าพากูมาอย่างนี้อีกนะ
เดี๋ยวพี่ตุ๊ก ไอ้โจนี่วะ
ไปดู
นี่เหล็กข้างล้อมา นั่นน่ะ ยืนเหล็กข้างล้อแล้วเอามือเกาะกลับเรือไปได้นะ
อะไรนี่เราลากไปครับปกติ
ปกตินั่งคนเดียวไม่ได้คนขับตามอ่ะพี่นั่งทับเลยนั่ง
ผมจับงี้เหรอ
ใช่
โอเคไป
จริงๆพี่ไม่ต้องจับก็ไม่หลุดนะใช่ไหมพี่ไหน
มึงก็อย่ายกล้อแล้วกัน อย่าขับเร็วนะอย่าขับเร็วนะ
เอาแค่นี้พอ เอาแค่เสียวพอ
วันนี้ เข้าหมายแบบหล่อๆกับไนโต Z9 นะฮะแบดตัวท็อปเลย มีรถลากด้วยไหมเทเลอร์มีรถลากแล้วอันนี้เทเลอร์นี่เทเลอร์นั่งทับอยู่ ต้องนั่งดีๆด้วยนะ
ใส่อะไรแล้วยังหมุนบอลละ
แต่พอบอลไม่อยู่เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันรู้สึกมันเอียงๆเบี้ยวๆวะ
แต่ปอโค้งไงพี่ปอโค้งแล้วเราขับเคลื่อนล้อหน้าไงพี่
เอาโค้งเหรอ น้องขับเคลื่อนล้อหน้า
ล้อหลังไม่ไป
ถ้าโค้งเงี้ยต้องเบาเลยเบาเลยมึงต้องมีแรงให้มันในนี้ก่อนเราสักพักจะเข้าป่าเลยเฮ้ยแม่งเหมือนจะหลุด
ได้ไหม ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ค่อยๆลงค่อยๆลง
ลงยัง
เดี๋ยว
โอเค
ค่อยๆล้อตรงก่อนแป๊บนึงใจเย็น
ตรง
ตรงแล้วตรงแล้ว
ไป เนี่ยประตู
โอ้ยลำบากแท้
สู่วิมาน
วันนี้เราอยู่ที่ไหนนะบ้านม่วง
บ้านม่วงครับ
จังหวัดเพชรบุรี
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นโอ้โห
หนักหนักหนัก
โอ้โห
เดี๋ยว
เอียงเอียงเอียง
แป๊บนึงนะ
แป๊บนึงนะเอียงอยู่เอียงอยู่
ได้ไหม กดได้ไหมพี่จะกดจะขึ้น
กดไปอยู่กดไปอยู่ กดไปอยู่
ไหวไหม
เอ้ย
ได้อยู่ รอดโอเค ไปต่อ
โอ้ อ่ะวันนี้นะครับเราอยู่ที่บ้านม่วงนะฮะวันนี้จะมาสำรวจหมายที่เป็นเขาเรียกบ่อทรายเหรอ
มันเป็นเหมือนบ่อพักน้ำเนี่ย
บ่อพักน้ำนะฮะ
บ่อพักน้ำเก่า
อ๋อบ่อพักน้ำเก่า
ต้องผู้ชำนาญ
ทางเข้าหมายนี่บอกเลยว่าโหดมากนะครับกับการที่เราจะต้องลากไอ้ไนโต Z9 มาด้วยเนี่ยรู้สึกว่าเป็นอะไรที่โคตรลำบากเลยก็วันนี้นะครับได้รับการเชิญชวนนะครับจากอาจารย์นายหมายหลอนนะฮะ บอกว่าอยากให้มาลองปลาชะโดที่นี่นะครับมันเป็นปลาชะโดที่อยู่ในดงสาหร่ายนะครับแล้วก็บ่อที่นี่นะครับน้ำมันมาจากแก่งกระจานใช่ไหม
ใช่มันเป็นท่อ
มันเป็นท่อนะครับท่อน้ำรอดตรงนี้เป็นบ่อพักน้ำที่มาจากแก่งกระจานนะแสดงว่ามันจะต้องมีปลากระสูบแล้วก็ปลาชะโดอยู่ในแน่นอน แหม ไนโต Z9 นี่การเอาเข้าหมายนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูหมายของเรานะครับหมายของเราอยู่นี่ครับผมนู่นอ่ะที่เป็นหลังต้นกงฮะเดี๋ยวเราเอาเรือลงตรงช่องนี้นะครับแล้วก็ดุนไปลงออกนู้นเลย คือเอาตั้งนี้ก่อนตรงไหน
นี่เลยพี่
ไป เอ้ย
ไหนวะ ไม่เห็นทางเดิน
โอเคตอนนี้พวกเราก็เซตอุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับจะได้เวลาในการผจญภัยแล้วนะครับ
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
ไป
แล้ว เฮ้ย ไปจ้า
เราอยู่ในน้ำแล้ว หมายที่เราเห็นนี่คือเป็นบ่อพักน้ำแล้วก็มันเป็นสาหร่ายหมดเลยนะฮะเราก็เลยเลือกใช้เหยื่อฟ้ารั่นนะครับจะได้ตีน้ำเจ้าแจ๊เจ้าแจ๊นะครับเรียกปลาได้ ไป
อุ้ย รอดตรงนี้กันเนี่ยหลุมซ้ายเลยพี่หลุมซ้ายพี่อ่ะตีให้สุดหลุมเลยพี่ต้ม ถ้ามันมีตัวแล้วมันชาร์จเลยมันไม่กลัว
อยู่ก่อนอยู่ก่อนหยุดฝีพายก่อน ไหลไป
กลางน้ำ คันนี้โดนหลุมไหน คาสายพี่บัส
อันไหนเนี่ยเหรอ
หลุมไหนสุดเลย ผมว่าเนี่ยไป
มาเลยจ้า
เนี่ยไอ้ขอบปลายสลายข้างหน้าเนี่ยเห็นจิบหลายรอบเลยแต่น่าจะเป็นปลาช่อน ซ้ายตีซ้ายเลยตีซ้ายตรง
สรุปให้ตีซ้ายหรือตีตรง
มันเป็นเฉียงพี่มันเป็นซ้ายมุมเฉียง
มึงบอกเป็นรหัสนาฬิกาดิ11 นาฬิกา10 นาฬิกาอย่างเงี้ย
นะพี่ บ่ายโมงพี่ บ่ายโมงเห็นปะโมงไปเองเลยโคตรไกล น่าเข้าบ่อนี้แน่เลย เขาได้ยินเสียงหน้า ตีปากแปะแปะแปะ เดินเบอร์หนึ่งนะ อันเหรอวะ จะเบอร์1 40อย่างแรงเลย ใกล้ไปแล้วพี่ ผมชอบแอค Kankore เนี่ยน่าจะกัดดีที่สุดแล้วตั้งแต่ไอ้นี่มาแม่งทุกอะไรทุ้มๆช้าๆ ไม่ไวนะ กัดง่ายกัดแม่น เดี๋ยวเราไปลุ้นหุบโนนอ่ะหุบหน้า ต้องโดน น่าอีแรงปะพี่ต้อม
โอ้โหหลุดว่ะ เข้าสาลายเว้ย
ใหญ่ นี่ไงเจอได้อยู่ฝั่งนี้นี่เอง
โอ้โห หลุดนะครับผมแหมเมื่อกี้เสียดายนะครับมุดสาลายเลยนะครับภาพหมายนี่อยากจะให้เพื่อนเห็นเลยนะครับ
ย้ำ
มีแต่สาลายนั่นเลยนะครับมันจะมีความยากอยู่ว่าหลังจากที่กัดนั่นแหละมันจะมุดสาลายทันทีเลย
เคยอยู่ ก็คงจะนอนอยู่นะมั้ง ใส่เลย
ไม่เห็นมีอะไรไว้นาย
พี่ลองตีสุ่มๆกวาดออกไปเผื่อมันมีตัวลอยๆอยู่
เฮ้ย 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 นิ่งก่อนนิ่งก่อนนิ่งก่อนอย่าเพิ่งพายอย่าเพิ่งพาย ดูดเหมือนกระสูบหรือวะ
ตัวช่อนใหญ่ ไอ้โตนี่วะ
ไอ้ดู กัดปลายคันเลยวะ กัดปลายคันเลย เฮ้ยไม่ต้องเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวกูส่งมาให้ไม่ต้องยืนไม่ต้องยืน ไม่ เชือบ
โอ้
ว้า
ปลายกัด
กัดปลายคันเลยว่ะ
เนี่ยพอเวลาจิบเนี่ยโอกาสเอาโคตรเยอะเลย
โอ้ นี่ไง มานะครับผมชะโดตัวแรกของผมครับโอ้โหก็จะกัดนะครับล่อสัก กี่ชั่วโมงวะเนี่ย
7 โมง
ลงตั้งแต่6 โมงนะครับตัวแรกมาครับตอน11 โมง โอ้โห แล้วกัดปลายคันเลยอ่ะกัดแน่นๆเลยอ่ะ ว้า ชะโดตัวแรกผมมาแล้วนะครับจากการตี Kankore นะครับ2 โล 6ครับผม เบ็ด 6 โอจากไทยสตรีนะครับวัดอยู่เลยหมายวันนี้ถือว่าค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันมีสาหร่ายที่เขาเรียกเป็นอะไรขี้แดดเหรอ
ที่แดด
ขี้แดดเยอะนะฮะ
ไปปลาย
ดังนั้นการที่เราจะเน้นตีแต่ละจุดนี่คือตอบยากนะเพราะว่ามันน่าเน้นทุกจุดอะมันมีโอกาสที่จะมีปลาทุกที่นะฮะ มาแล้วตัวแรกตัวนี้เดี๋ยวจะส่งเข้ากระติกไปก่อน2 โล 6
นี่มันไม่อ้วนนะเนี่ยท้องแฟบ ถ้าไม่แฟบนี่มีแน่3คลิปลอดท่อ3ตัว
จะมีตัว
ผมว่าน่าจะมีตัวที่มันต่อท่อกัน หรือว่าปลาแม่งมาแอบอยู่ในนี้จริง ห่าเนี่ยถ้ากัดขึ้นมาจริงๆนี่เรามีเบรกออโต้ด้วยไหมพี่ ก็เดี๋ยวพี่ก็เทคตัวขึ้นข้างบนนะแล้วผมส่งของให้พี่แล้วเดี๋ยวเอาเชือกดึงเรือขึ้น เลิกครับผมไป ไม้เดียวรู้ ไม้เดียวก็พอทำให้เราเข้าใจ
ไม่มี เงียบ
ไม่มีเลย จริงๆหน้าท่ออย่างนี้มันปกติที่อื่นมีนะ
แต่ไม่ใช่ที่นี่ไง
ที่อื่น
โอ้โดนไอ้นายหลอกว่ะ ไปย้ายบ่อต่ออีกรอบนึง
ส่งคันหน่อยก็ได้ ค่อยหา
พลังงานเริ่มหมดแล้วนะฮะตอนนี้5 โมงเย็นปลาได้ตัวเดียว ไต่กูเลิกแล้วนะอาชีพแล้ว
ไม่เป็นนะพี่ไต่มาตกเองดีป่ะ แม่งบอกใครก็ไม่มีปลากัดเลย
แต่งี้แม่งคายักนี่ลุยได้นะ
ใช่เนี่ยเราต้องไปรูเนี่ยพี่ตุ้ม เนี่ยรูด้วย อ๋อไอเดียออกเนี่ย
เออ เอ้ยเออ ครึ่งลำแล้วเว้ยเรือเอ้ยเอ้ย โอ้ ไม่เห็นไปเลยว่านาย
ก็ตรงนี้
นี่คิดถูกไหมได้เข้ามาเนี่ย
ขอให้คิดถูกไหมพี่
เอ้ยต้องหลอกไอ้บีมาพายวะ
อะไรนะ
หลอกไอ้บีมาพาย
โอ้โหพี่
บี
บีด่าตายแน่
หมายโคตรเด็ดเลยเยื่อกัดดีมากแต่ว่ามันต้องพายเรือไปหน่อยนะ นิดเดียวเอง
ไปเรือหน่อยเดียว
ก็หน่อยเดียวจริง500 เมตรเหมือนเดินไปหน้าปากซอยเอง โอ้ยในที่สุดนะครับเราก็
ถึง
ฝ่าฟันนะครับจะมาถึงตรงนี้ได้เลยนะครับโอ้บอกเลยเป็นระยะทางที่แบบว่า อยากจะร้องไอสัตว์หมา
<laughs> อย่าชวนกลัวใหม่แบบนี้
มึงพา คราวหลังอย่าพากูมาอย่างนี้อีกนะ
เดี๋ยวพี่ตุ๊ก เก็บแบบหยาบๆไปเลย แต่ถ้าไม่ดียังไงก็ไปลูกสุดท้าย
ย้ายเรือ
ใช่
ที่ไหนวะ
ลูกที่ว่า ไอ้ลูกที่ว่าพี่ตีข้อ
มีตัวเปล่า
มีนะพี่ ก็ที่ว่าผมไปล่าสุดที่กับพี่แดงที่ว่ากัดดีๆกัดดีที่สุดอ่ะ กัดดีที่สุดในบรรดาทุกบ่อ แล้วบ่อนั้นนะพี่ไอปลารับแขกข้างหน้านะ ตัวนี้ดำเลื่อมเลย ไม่ยอมกัดมันอยู่ใต้สาหร่าย
เฮ้ย
ข้างหน้านะ ตัวนี้ดำเลื่อมเลย ไม่ยอมกัดมันอยู่ใต้สาหร่าย
เฮ้ย
ร้อน
เฮ้ยจะเข้าปลาน้ำ ไอ้ป๊อกเว้ย ป๊อกไอ้ป๊อกไอ้ป๊อก
อันนี้
ช้อนหน่อยช้อนหน่อย เอ้ย โอ้ยกำลังเฝ้าบ่นนะฮะด้วยความท้อใจว่าปลามันหายไปไหนหมด
กล้ำกลืน ป่าขนาดแท้เลย สีแบบว่า
ม่วงๆนะลองดูแล้วกันโชว์ ไหนขอดูไซส์หน่อยดิ4 ปอนด์ตัวนี้โล8เว้ย ก็ยังถือว่ามีปลามาต้อนรับนะครับทั้งที่เราตอนนี้ก็เรียกง่ายว่าเริ่มท้อใจในการที่จะไล่ล่าเจ้าปลาชะโดแล้วนะฮะ
หมายก็สวย
ตีคือหมายสวยทุกที่นะครับแต่ตีทุกที่นี่คือเงียบกริบเลยนะฮะไซส์ไม่โตนะครับแต่ก็ยังทำให้เรามี แรงใจในการที่จะตะบั้นหน้าต่อ
เพิ่มแรงแขนมาอีก100ลองเคาะๆดูไหม ว่ามันมีอาการปะ มันไม่อยู่ใต้ลูกปลาเลย
หมายก็สวยไม่รวยได้ไงวะนาย
เราไปห้ามหันกับบ่อนู้นตรงนี้พอดีเลยแล้วก็ถ้าบ่อนั้นเฮ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยไอ้ มาแล้วครับมาแล้วครับอะไรวะเนี่ย
กระโดดพี่
แหมจิบพอดีนะฮะ
จิบมันละลายเลย
ไต่ของเราก็โดนแล้วนะครับจิบพอดี
นี่มานี่
จิบปุ๊บก็ตีใส่ก็วิ่งใส่เลยเลยครับ
การคอสีขาว
การคอนะ
โอ้โหพี่น่าจะโล ไม่ถึงใช่ไหม
อาจจะโล โลต้นๆนะอย่าให้จิบใช่ไหม อย่าจิบโชว์นะอย่าจิบให้เห็นนะครับ จิบปุ๊บก็
เฮ้ย จิบเป็นโดนะ
จิบเป็นโดนจิบเป็นโดน
เมื่อกี้วิ่งออกไปแล้วนะพี่วิ่งกลับมากัดอีก
<laughs>
เอาเรื่อง
แต่แรกเปลี่ยนใจนะแต่แรกจะลงแล้วนะ เห็นว่าเฮ้ยการขอวิ่งไต่เลย
ยังวิ่งกลับมากัดอีกวิ่งไปแล้วด้วยนะ ขออย่ายอมแพ้
มีอะไรจะพูดไหม มีอะไรจะสารภาพไหม
สารภาพอะไรดีพี่
ฮะขอเวลาอีกไม่นาน
ไม่นานขอทำต่ออีก2 เดือน
โอ้โห แหม หลอกเรามาเหนื่อยก็ได้นะครับ
ทำต่อทำอยู่ ทำแล้ว
ทำแล้ว
ก็ไม่ดีขึ้น
ไม่ดีขึ้นเลย
ไม่ดีขึ้นเลย
โอ้โห อาจารย์นายนะฮะหมายหลอนจริง หลอกไปทุกที่เลย
เรียนนะ
ลากันเท่านี้นะ หายจากกูไปสักพักแล้วกันนะ
2 เดือนขอเวลาทำต่อ